วันนี้ The Lighthouse Cafe จะมาทำเมนูสุดหรูติดแกรมนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าดูไบช็อกโกแลตในรูปแบบเครื่องดื่มครับ วันนี้ผมอยากให้ private chef ที่บ้านผมมาช่วยผมหน่อยครับ
คราวนี้นะคะก็จะผัดไปเรื่อยๆ เบาไฟไปเรื่อยๆนะคะ ทอดจนมันกรอบแล้วก็เหลืองนะคะ ก็ประมาณ เจ็ด นาทีในการคั่วนำมาแผ่นะคะ ให้เขาคลายร้อน หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของน้องจัสตินแล้วมาช่วยคุณแม่ทำเมนูอร่อยๆนะคะ
แล้วก็เราจะนำตัวคูนาเฟ่นะครับมา top ได้เลยครับ ไหนๆเมนูนี้ก็หลายบาทแล้วนะครับ ติดทองกันดีกว่าครับ จะดู luxurious หน่อย